คู่นี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ คนประเภท thinking ภาษาไทยเราใช้คำว่าความคิด ส่วนคนประเภท feeling เราใช้คำว่าความรู้สึก คู่นี้ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้ในระดับหนึ่งว่าเอ้ยคนประเภท thinking เนี่ย logical มีเหตุผลมากกว่า แล้วก็ไม่ emotional แน่นอน ส่วนคนประเภท feeling เนี่ยโอ้ยใช้แต่อารมณ์ไม่ใช้เหตุผล จริงๆ ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เกี่ยวกับหลักเหตุผลทั้งคู่ แต่เป็นเหตุผลคนละชุดเนาะเหตุผลของชุด thinker คือให้ความสำคัญกับเรื่องของstandard principle ความถูกต้อง outcome ในขณะที่กลุ่มคนประเภท feeling เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง impact ที่มีต่อคนที่มีต่อค่านิยมของตัวเอง ค่านิยมขององค์กร จะมีความแตกต่างกันแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติเราเข้าใจคู่นี้ได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ย มันจะมาช่วยเราในเรื่องของการสร้างบรรยากาศในที่ทำงาน T กับ F จริงๆ แล้วเนี่ยมีบรรยากาศในที่ทำงานที่เขาชอบแตกต่างกันเนาะ คนนึงชอบ professional อีกคนนึงชอบแบบ friendly ถ้าเราสร้างบรรยากาศที่มันไม่ balance ระหว่าง 2 อัน ก็อาจจะทำให้คนไม่มีแรงจูงใจในการมาทำงานเนาะ รวมไปถึงในเรื่องของการให้ได้รับ feedback ด้วย คน 2 ประเภทมีการให้รับ feedback แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักพวกเขาเพื่อที่จะเลือกใช้ภาษาที่พวกเขารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเขาที่สุด แล้วก็สุดท้ายนะคะ เกณฑ์การให้ค่าของเขาเนี่ยมันแตกต่างกัน คนนึงให้น้ำหนักกับเรื่องคน อีกคนนึงให้น้ำหนักกับเรื่องหลัก logic หรือว่า principle ที่เขาเชื่ออย่างเงี้ย พอมาเจอกันก็ clash กันหรือว่ามี conflict กันได้ เพราะฉะนั้นการเข้าใจคู่นี้ก็จะช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ